นี่มาหาแจ่มจันทร์ดีกว่าว่าไปดูหนังฮัลโหลแจ่มจันทร์วันเสาร์นี้ว่างหรือเปล่าเดี๋ยวว่าเราจะชวนแจ่มจันทร์ไปดูหนังอ่ะ เออเพราะว่า
ฮัลโหล
เพราะว่าวันนี้
มึงจะคุยกับใคร
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลฮัลโหลครับใครใครใครพูดสายอยู่ครับ
ฮัลโหล กูพ่อแจ่มจันทร์มึงเป็นใครโทรหาลูกสาวกูทำไมฮะ
เออคือแค่ผมผมจะโทรมาสอบถามเรื่องการบ้านนะครับพอดีว่าผมไม่ได้
สอบถามทำไม ทำไมมึงไม่ถามที่โรงเรียนเราจะโทรมาทำไมฮะเมื่อกี้จะชวนไปดูหนังเรื่องอะไรฮะ
ไม่ไม่นะครับมันเป็นมันเป็นหนังในในวิชาคณิตศาสตร์ครับที่ที่คุณครูเขาคุณครูเขาให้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 ผมไปไปไป
อย่าติดอ่าง
<laughs> ผมผมไม่
มึงพูดให้มันชัดๆดิ
ผมไม่ได้ส่งการบ้านเฉยๆครับผมเลยจะโทรมา
แล้วมึงเป็นอะไรกับแจ่มจันทร์
ผมเป็นเพื่อนเขาครับผมเป็นเพื่อนผม
กูถามว่ามึงเป็นอะไรกับแจ่มจันทร์
ผมเป็นเพื่อนเขาครับผมผมไม่ได้เป็นอะไรกับเจมดันเลยครับ
แล้วมึงจะโทรมาทำไม
ผมผมแค่จะสอบถามครับ
จะโทรมาหาฉันได้ไหม